มาเร็วพร้อมยังคะ ไม่ได้เซ็ตผมเลย เป็นไง ได้ไหม
เขาสวยไหม
สวย อ่ะ มา ได้พร้อม สวัสดีพร้อมกัน
ไม่ไม่ต้องยกมือได้ปะ สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ มันไม่สวยงาม มาเร็วๆ หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ พบกับพวกเราช่องท่อ
อ้อ
Channel วันนี้นะครับ เราก็จะมาท้าพิสูจน์ แทนลองกินกุ้ง จะรอดหรือจะร่วง เดี๋ยวเราจะมีภาพวิดีโอที่เราไปเดินตลาดมาให้ดูด้วยนะครับ
ไปเลย
โอเค เราก็จะมาเริ่มกินเลยนะครับ นี่นะครับ กุ้ง กุ้งจริงๆ กุ้งตัวเป็นๆนะครับ ค่อยมาลุ้น เรามาลุ้นกันว่าแทนจะรอดหรือจะร่วงนะครับ มา เราก็จัดเตรียมผัก ตอนนี้นะครับ ก็จะมีหอยแครง แล้วก็เส้นหมี่ ใส่กระเทียม ตรงนี้ครับ มีแตง มีผัก ที่เราชอบกินนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นหอยนางรม อืม น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ คุณออ้อนเขาตำให้อืมเป็นไง เขาทำมาน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองกินหอยนางรมก่อนนะครับ อืม อืมอร่อยมาก ทีนี้ เราจะมาลองกิน กุ้ง กุ้งนี้ครับ ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ผัก เดี๋ยวเราจะกินแบบนี้เลยนะครับ ใส่น้ำจิ้มยั่วๆไปเลยครับ แทน แพ้กุ้งนะครับ ก่อนหน้านี้แทนแพ้กุ้ง แทนไม่ได้กินกุ้งมาประมาณ สิบห้า ปี
สิบห้าปี
วันนี้เราก็จะมาลองกินกันดูนะครับ ว่า จะเป็นยังไง เนี่ยครับ เอาใส่ปากนะครับ อืม ตามด้วยผักครับ อืม อืม เนื้อเนียนมากครับเอาแบบว่าอาหารที่ทะเลที่ตลาดเบอร์มาร์เก็ตนี่สดจริงๆครับ ต้องยอมรับเลย ต้องยอมรับว่าของเขาสดจริงๆครับ อร่อยมากเลยนะครับ น้ำจิ้มรสเด็ด นะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราทำเมี่ยง
มันตัวใหญ่
เราจะหยิบหอยแครง อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำเมี่ยงกินกันนะครับ ทีนี้เราจะเอาหอยแครง มาใส่ก่อน มี
ไม่ใช่ไม่มี
แล้วเราก็จะเอากุ้งมาใส่เลย เด็ดเลย แล้วเราก็จะใส่เส้นหมี่ เส้นหมี่ของเราที่ ใส่กระเทียมเจียวด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็จะมาตักน้ำจิ้มใส่ เลย อืม อืม เนี่ยดิมลงไปเลยครับ อืม นะครับ อร่อยมากเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะมากิน กุ้งอีกตัว กินกันแบบ
วันนี้ได้โควต้ากี่ตัวคะ
วันนี้ได้โควต้า กี่ตัวครับ
กินไปกี่ตัวแล้วคะ
กินไปสองตัวแล้วครับ
กี่ตัวคะ
วันนี้ฮะ นี่นะครับ เราก็มาใส่ ใส่น้ำจิ้มยั่วๆไปเลย อืม ยั่วๆไปเลย พร้อมด้วยผัก ยังไงก็ฝากทุกคน มากดไลค์กดติดตามเราด้วยนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเราอาจจะ พาไป ดูสถานที่ จริงอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้เราไม่ค่อย เราไม่ค่อยมีเวลา เพราะว่าเราก็มีงานงานประจำ แต่ยังไงเราจะพยายามหาเวลาว่างมาทำคลิป ให้ ผู้ชมพี่ๆน้องๆทุกคนได้ดูเราสองคนนะครับ คุณไม่พูดอะไรเลยเหรอครับ คุณมานั่งกินนิ่งๆเลย โอ้ไม่พูดครับ เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดครับ กินอย่างเดียวครับ เอาอีกคำหนึ่งนะครับ เมี่ยง อันนี้ อันนี้ใส่แค่หอยแครงครับ อืม ตอนนี้ยังไม่มีอาการครับ ตอนนี้ยังได้อยู่ครับ ใส่เข้าไป
เอาอันนี้ด้วยหน้าเขา ค่อยๆกิน
อ่ะโอเค นี่ด้วยค่ะ อืม สุดยอดครับ อร่อย อร่อย มาได้ครับ มาเลือกซื้อเลือกชมกันได้ ลองไป ลองไปเดินดูไปซื้อดูครับ ไม่ได้รับโฆษณาให้เขานะ แต่แบบว่าเราไปเจอที่ดีๆ อาหารมันสดจริงๆ แล้วก็ มีที่จอดรถกว้างมากเลยครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดรถ ใช้มือเลยนะครับ ก็ได้อร่อย นะ ปวดฟันนะครับ พอดีไปทำฟันมาคุณอออนเขา กินไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เส้นหมี่ของเรา เรียกว่าอร่อยจัง อันนี้เราสามารถทำเองกินที่บ้านได้เลยนะครับ เมี่ยง เราแค่ไปซื้อวัตถุดิบมาแล้วก็ตำน้ำจิ้มเองนะครับ แล้วก็ซื้อผัก คุณไม่พูดเลยเหรอ ปวดฟัน ว่าความสดของมัน สดมากๆเลย นี่ครับ อืม ในที่สุดสิบห้าปีที่รอคอยนะครับ ผมก็กินกุ้งได้แล้ว รสชาติมันอร่อยมาก
ทำไมถึงแพ้กุ้งอ่ะ
ตอนนั้นน่าจะเป็นเพราะว่ากินเยอะครับ กินเข้าไปเยอะมาก ครับ ผักของเรากรอบกรอบ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่เราไม่ค่อยสุภาพ เราต้องใช้มือในการกินแต่แต่มือเราต้องล้างทุกครั้งนะครับ ที่เราจะมาจับอาหาร เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงระบาดของโรค เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ช้อนมันจะไม่ค่อยถนัด มันจีบอแฉบ นี่ครับ กินกันสดสด เน้นเน้น รสชาติหวาน หวานกรอบครับ อันนี้เราเอาเราซื้อเป็นกุ้ง
กุ้งขาว
กุ้งขาวมานะครับ เราไม่ได้ซื้อเป็นพวกกุ้งแม่น้ำหรือกุ้งอะไรอย่างเงี้ย คือกุ้งพวกกุ้งแม่น้ำมันจะเหมาะกับการย่างมากกว่านะครับ แต่อันนี้เรามาทำแบบเป็นเมี่ยง เมี่ยง เมี่ยงกุ้ง เมี่ยงหอยแครงนะครับ เราสองคนก็จะชอบกินอะไรแบบเนี้ยบ่อยๆ ไม่หมูกระทะก็จะเนี่ยแหละครับ มันมันอร่อยดีแล้วตลาดที่เรารู้จักเนี่ย เราก็หาซื้อห้างง่ายครับ ปลอด ปลอดโรคปลอดปลอดโควิดนะครับ
อืม
ไม่ใช่ ยอดครับ ยอมรับเขาจริงๆเลย แล้วราคาของพวกนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่แพงมาก ถูกมากนะครับ โลละ อันนี้โลละสองร้อยหกสิบ คือก็คือตัวใหญ่แล้วอ่ะ ก็คือโอเคเลย ซึ่งราคาแบบ ไม่แพงมาก แล้วได้กินของสดๆ เอาอีกสักตัวนะครับ นี่ ดีจริงๆ น้ำจิ้มอร่อยมากครับทุกคน คุณอออนเขาทำเอง อร่อยที่สุด ตอนนี้แทนก็ยัง ไม่มีอาการอะไรนะครับ อยากจะบอก น้องก่อนนะครับหรือว่าคนที่แพ้กุ้งครับอย่าลอกเลียนแบบ คือ ก่อนหน้านี้แทนก็กินมาแล้ว แทนก็ลอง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 กินมา สัก สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ก็กินยังกินไม่เยอะอันนี้ต้องบอกก่อนว่า เราอย่าลอกเลียนแบบสำหรับคนที่ว่าแพ้หนักๆเลยแล้วจะลองกินอันนี้ไม่แนะนำนะครับทุกคน อันตรายถึงชีวิตได้ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราสองคน ขอตัวกินก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้ดูเรื่อยๆฝากทุกคนด้วยนะครับไปกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube ของเรานะครับ TORTAEN อออนหรือว่าทางเพจของเราก็ได้ครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูเลยตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ ไปแล้วกันไปกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันดีกว่าคุณอ้อน วันนี้นะครับเราก็ทำ สำเร็จ ว่าแทนไม่ร่วงนะครับก็คือกินได้แต่คือยังไม่ได้กินแบบเยอะมากก็คือค่อยๆกินค่อยๆสร้างภูมิคุ้มกันนะครับอย่าลอกเลียนแบบนะครับสำหรับคนที่ ดูคลิปนี้แล้วแพ้หนักๆอะไรเงี้ยครับอย่าลอกเลียนแบบยังไงผมขอฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็ ให้เราทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆ ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็เข้าไปดูด้วยนะครับสวัสดีครับ